รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
ศรัทธาและบารมี พระอริยะอย่างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เกิดขึ้นยากจริงๆ หากความตั้งใจไปไม่ถึง แต่ด้วยความมุ่งมั่นของคำว่าบ้านเกิด พระครูสังฆรักษ์บุญธรรม ปัญญาสาโร เจ้าอาวาสวัดโกนสโบโรวนาราม สหรัฐอเมริกา รองประธานกรรมการโครงการสร้างรูปเหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต กรรมการจัดงาน ปฏิบัติธรรมตามรอยพระรัตนตรัย 2/2558 จัดอย่างยิ่งใหญ่ 21-22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 หล่อหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หล่อด้วยทองเหลืองรมดำ 29.99 เมตร หน้าตักกว้าง 19.99 เมตร ณ วัดป่าราษฎร์สามัคคี ตำบลหนองราช อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร วันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 กำหนดการดังนี้ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา 9 รูป พระเทพกิติวิมล ประธานกรรมการบริหาร คณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศสหรัฐอเมริกา พระครูยุตตธรรมานุศาสตร์ พระอาจารย์ตุ และอีกหลายท่าน ประธานฝ่ายสงฆ์ พระธรรมโสพลที่ปรึกษาเจ้าคณะ 8 วัดสุทธจินดา วรวิหาร ธรรมยุต จังหวัดนครราชสีมา นายคุมพลบรรเทาทุกข์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร กำนันติไสยศรีโยธา ชมภาพงานหล่อพระแล้วก็ทำบุญกันเยอะๆนะครับ สมทบทุนสร้างบุญติดต่อ โทร 087-217-2220 061-074-3807 087-220-4779 093-528-6767 หรือจะทำบุญผ่านบัญชี ชื่อบัญชีสมทบทุนสร้างหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ธนาคารกรุงเทพ สาขาวริชภูมิ เลขที่ 571-0-37733-3
ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนทุกๆท่าน เนื่องด้วยอาตมาพระครูสังฆลักษณ์บุญธรรม ปัญญาสาโล เป็นพระครูฐานาของพระเดชพระคุณพระราชโมลีประธานสงฆ์ธรรมยุตสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานปฏิบัติธรรม พระอาจารย์เลยมาจัดงานประพฤติปฏิบัติธรรมแล้ว แต่เห็นความลำบากของญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ต้องมานั่งตากแดดตากฝนทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยคนเฒ่าคนแก่ ก็เลยเข้าไปกราบพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธินายกเจ้าคณะจังหวัด สกลนครวัดสุทธาวาสก็เลยปรึกษาท่านว่าอยากจะสร้างพระพุทธรูปเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ พอดีพระเดชพระคุณท่านว่าท่านตั้งใจอยากจะสร้างหลวงปู่มั่น ท่านก็เลยแนะนำว่าสร้างหลวงปู่มั่นไหม เพราะว่าที่วัดป่าราษฎร์สามัคคีนั้นมีเนื้อที่ 71 ไร่ 3 งาน เหมาะในการที่จะประพฤติปฏิบัติธรรม เหมาะสำหรับที่จะจรรโลงบวรพระพุทธศาสนา พระเดชพระคุณท่านก็เป็นประธานที่ปรึกษาให้ ก็ขอบิณฑบาตศรัทธาญาติโยมพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมจิตร่วมใจกัน เพื่อเป็นพุทธบูชาได้มีโอกาสร่วมกันอนุโมทนา ได้มาแวะเยียนหรือได้มาร่วมกันก่อสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา